ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ครับวันนี้ไปเที่ยวงานครับพี่น้องครับ เที่ยวงาน รอยพระพุทธบาทครับ งานอยู่บ้านพระบาทครับ อาจจะไปเที่ยวยามคืนครับไปเบิ่งหมอลำพร้อมครับ ครับไปเบิ่งงานกันครับ
One two three.
ครับมาฮอดงานแล้วครับ ครับงานบ้านพระบาทครับ งานประจำปีทุกปีครับ อาพุทธสามครับ งานรอยพระพุทธบาทครับ
Hello, two, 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 six,
หมอลำครับ เที่ยวได้งานครับนะ มาฮอดว่าหันพวกนั้นนั่งอยู่นั่น นั่นเนี่ย ครับกา พยายามเที่ยวครับเที่ยวงานครับ
ทางบ้านพระบาท
ครับเที่ยว
หมู่หนึ่งคุณละ
ว่าผาไตครับ
หาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเด
รอยพระพุทธบาทครับพี่น้อง
้อพ่อญาติแม่โยมเนาะ
นี่ครับรอยพระพุทธบาทอยู่ดีครับ
พอดีละเพิ่นว่า
นี่ครับวัง
บ่มีเตารีด
เดี๋ยวจะเข้าสิท่านครับ
การเฮ็ดบุญเนาะโยมพ่อโยมแม่ ก็เป็นการสะสมบุญบารมี อีกอย่างหนึ่งก็ซอยพระพุทธศาสนา เพิ่นถึงมีว่าสายพระธรรมบ่ยุบย่อยังแตกนอแนวแดง
เอาปลาไตครับ
สืบสอดแห้งเพียงถนอมกวาดกลมเกี่ยวฟัน
คนหลายครับพี่น้องครับ
สายพัวพันแซงเสือคือเดิมบ่ลดเรา สายศรัทธาบ่เสื่อมเก่า
ครับทำบุญต้องกันครับพี่น้อง
พระธรรมเจ้าบ่เสื่อมสูญพระธรรมเจ้าบ่เสื่อมสูญคุณโยม เรียนเชิญเจริญพรศรัทธาประโยชน์มิโยมเนาะผู้เดินทางแวะเวียนมาในงานนมัสการร้อยพระพุทธบาท ร้อยพระพุทธบาทงานที่สิบสองของสิบสี่ ขอเจริญธรรมเจริญพรเจริญศรัทธาเนาะเอายกใส่ข้าวเท้าใส่หัวเอา บูชาเอาแล้วนี่ก็เป็นแนวดีๆแล้วโยมพ่อโยมแม่ อธิษฐานจิตเอาเนาะ
ครับ ครับ
อธิษฐานจิตเอาอาบูชาพระไตรแล้วก็จะลืมเด้อติดผ้าป่าร้อยป่าหน้าว่าสวรรค์นำเนาะ
ครับครับครับ
ผ้าป่าร้อยป่าหน้าว่าสวรรค์ ไว้เป็นทุนเป็นเสบียง สู่ขึ้นสวรรค์เมืองฟ้า บูชาพระไตรไปแล้วควรสิยางเด้อแม่ให้ตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ กาสิไปบูชาป่าไตครับพี่น้องครับ
ว่าผ้าของข้าพเจ้า
นี่ครับมาทำบุญครับมื้อนี้ครับ
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
อ่าทำบุญ งานร้อยพระพุทธบาทครับ
ขอบูชา
ครับตีข้องครับ ตีข้องยังไงครับ เอ่อใส่ดังๆหน่อย <laughs> ครับ
เปิ้นว่าวันเวลาเดินเข้ามาแล้วเดินผ่านเนาะ แค่พบผ่านแค่พบผ่านแล้วผ่านไปไม่มีอยู่
ไปครับไปว่างผ้าไตรครับ
คงเหลือไว้แค่คุณงามกับความดีชั่วชีวีไม่อาจอยู่กับผู้ใด แสงสีทองสว่างฟ้าเวลาเช้า ที่เขาเจ้า เราโยนทิ้งเรื่องจีรัง
ไปว่างผ้าไตรเออ
หากไม่ดีอย่ารีรอเวียนกันไป เริ่มวันใหม่ใช้ชีวิตยุติเอา ทำความดีทำวันนี้ ดีพรุ่งนี้ก็ ขอให้เพียง
โอ้ดังดีดังดี
เรื่องเติมใจเรา
อ่า
เปลี่ยนเรื่องเราจะอยู่
ปีหน้านะครับ
ครับขารอบที่สองครับ
เอาเขามาอย่าง
เวียนไปสามรอบครับ
มวยอย่างเนาะบัด
เจ้าที่เขาไปว่างผ้าไตรครับ
ขอเชิญออกไปทางนอกหน่อย
ครับรอบที่สองครับ ครับก็ถึงสามรอบแล้วครับ แต่สิจุด
บอกว่าจะอาเฮ็ดบุญนำกันอาผาป่าด้วยป่าหน้าว่าสวรรค์นางน้องแม่แล้วเนาะตามกำลังศรัทธาโยมแม่
จับออกได้จับออกนะ
ผู้ท่านค้าท่านขายเอาบุญไปหนุนทางกิจการร้านค้าเด้อแม่เด้อให้เจ้าซื้อง่ายขายคล่อง ได้บุญเกินหาจะได้การเกินวันตามมาตราร่างกายเสียบดีคือเก่า เอามาเด้อสาธุชนคนดีคนมีบุญทั้งหลายเราแวะเวียนมาทางกองผ้าไตร บูชาผ้าไตรแล้วอธิษฐานตามไว้แม่ หากว่าสิมาเฮ็ดป่าป่าลอยป่าหน้าว่าสวรรค์น้ำกัน
นี่ครับรอยพระพุทธบาทครับ อ่ายุดนี้ครับพี่น้องครับ
เรียนเชิญเจริญพรมานี่มือนี้ก็ขึ้นสุดท้ายแล้วเด้ ขึ้นสุดท้ายของการ มีมหรสพแล้วมือก็จะแม่นบุญพระเวท
เดี๋ยวไปเบิ้งครับไล่พระพุทธบาทครับ
บุญเฮาทั้งหลายเนาะส่วนพระไตรแม่เอ้ยอายาพากันถิ่มลงร้อยพระพุทธบาทเด้อแม่เด้อวางใส่ทางไว้ ทางทำทักษิณาสาวกเอาวางทางทางไว้ก่อนเฮายางเฮาลัดห้องจากสามวีก่อนแม่
นี่ครับรอยพระพุทธบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ลัดห้องจากสามวีก่อนเอาโชคเอาชัย
นี่ครับเป็นรอยพระพุทธบาท อายุบ้านพระบาท
เอาโชคเอาชัยเอาลาภเอาการเอาบุญให้เทวดาเพิ่นได้รับรู้เนาะเทวดารักษาตนเฮาได้รับรู้เอาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
อยู่บ้านพระบาทนาหงส์ครับ
ขอญาติโยมสาธุชนคนดีคนมีบุญทั้งหลายเนาะ
ครับ
แวะเวียนเข้ามา ทางทางในสถานลานธรรม บ่ว่าจะเป็นงาน ทำบุญท่าน บูชาพระไตรเนาะป่าป่าร้อยป่าหน้าว่าสวรรค์หรือว่า ครับร้อยแปด
ครับก็ว่าพี่น้อง รอยพระพุทธบาทครับพี่น้องครับ พระเจ้าเก็บบุญทุกปีครับ
เฮ็ดบุญนำกันอาสาธุสาธุ ยกใส่ก้าวเท้าใส่หัว
ครับบริเวณในงานครับพี่น้อง
ยกใส่ก้าวเท้าใส่หัวแล้วลึกถึงเอาแต่แนวมันดีนั่นละ
อาวางทำบุญครับ
อธิษฐานเอา
ครอบครัวของเฮานะครับ สร้างบารมีสะสมบุญไว้นะครับ ดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลที่เขามา
ขอเจริญธรรมเจริญพรเนาะสาธุชนคนดีคนมีบุญทั้งหลาย ที่แวะเวียนเข้ามาถึงในสถานงานธรรม เวียนเชิญเจริญพรเด้อมาเด้อแม่เด้อมาบุญนำกันเนาะ
ครับ
บุญนำกัน
ตาบาทร้อยแปดครับพี่น้อง
บ่ว่าจะเป็นการ บูชา หลวงปู่ใหญ่เฮาเนาะ มีดอกไม้ธูปเทียนของหอมแผ่นทองไปบูชาหลวงปู่ใหญ่เฮา
ใส่บาทครับ
แล้วก็มาบูชาพระไตร ไปทำพระศาสนา ใน รอยพระพุทธบาทนำกันแล้วจะค่อยไป
กระจายไปแพร่ไป ทั่วโลกแล้วนะครับ
เออเนาะผู้เดินทางเข้ามาถึงใหม่นี่เนาะ
อ่าทำบุญเรียบร้อยครับพี่น้อง
บ้านเฮากันนี่แหละเขามาเองเด้อผู้ใด
มาบุญน้ำกันโยมพ่อโยมแม่
พระเจ้ากำลังทำบุญครับ
รอผู้นี่
สาธุชนคนดีคนมีบุญทั้งหลายที่แวะเวียนเข้ามาถึงแล้วเนาะ
เออ มาเบิ่งให้เพื่อนแน่นั่น
ก็ขอเรียน
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันมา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 
ครับ อ่าซอยดาวครับ
สาธุชนคนดีคนมีบุญทั้งหลายเนาะ
อ่าซอยดาววัดดวงกันครับ
เอามาพี่น้องมา
ที่แวะเวียนเข้ามาถึง
เบิ่งครับ
ในสถานงานธรรมของเราแล้ว
อ่าสิได้ยังครับ
ก็มาสร้างกองบุญกุศลนำกันเนาะ
อ่าแล้วตวาสนาครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรไป
นี่คือการซอยดาวครับ
ด้านนี้โอ้ตู้เย็นใหญ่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 
โชคดีไหมปีนี้
อ่า
ถ้าแต่ถ้าไม่ตักวันนี้ก็จะเสียใจนะครับ
ยี่สิบบาทครับ
เพราะว่าจะไม่ได้ตักแล้ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว
ครับกระย่างเที่ยวไปงานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ครับดึงลูกโป่งครับ เอา เฮ้ย
เอาไปมันเขา เอาไปมันเขาไป เห็นว่า เจ้าเอาก้นเขาก้อน
ยิงปืนอันลบครับ ยิงเป้าครับ เออ เอาแม่นแล้วล่ะอำร้อย เอาใส่แม่นนะ ครับบอลเล็กน้อยเล่นครับ ย่างรอไปเรื่อยครับ เที่ยวงานครับ จากน้อยก็ไปเบิ่งหมอลำครับ ย่างหาเที่ยวเราครับ หาไปหมอลำครับ เดี๋ยวครับแตกแล้ว ข้อขวดครับ ครับหมอลำคณะ วัดจนะศิลป์ครับ หมอลำคณะวัดจนะศิลป์ครับ ครับคนกำลังมาครับ กำลังหลายขึ้นครับพี่น้อง คนมาเบิ่งหมอลำครับ ครับคนกำลังมาครับ
ความสำเร็จ นะครับหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นทางด้านนายธีรกรดอนกระต่ายนะครับและก็นายกิติศักดิ์ขจรม่าน
ครับ เปิดงานแล้วครับ
นาง นางเพ็ญนภาเติมสุธานายพิน
จากการด้วยวงใหม่ในใจคุณ หมอลำวัฒนศิลป์ขอแจ้งเกิดแรงใจเกิดช่วยมีระยะห่างหนีผลงานใหม่ฝากในใจตลอดปี
ครับเปิดงานครับ
ฝากวงนี้อ้อมกอดยอดหมอลำ เก้าชั่วโมงเต็มต่อจากนี้ทีมงานพระวัฒนศิลป์ขอจูงมือสูงเกียรติพบและสัมผัสผลงานการแสดงได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ คุณจตุพรเข้าหลังเวทีด้วย
ครับฝากโค้งจะไปท้ายบรรลัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ครับเพื่อฝากชีวิตใหม่ครับ